การประชุมพรรคประชาธิปัตย์นะครับวันนี้เป็นการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ในวาระ ที่ เป็นพิเศษนะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงของการปิดสมัยประชุมแต่ว่าท่านประธานสสก็ได้มีการ เรียกประชุม เพื่อจะเตรียมความพร้อม การเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งที่ประชุมก็ได้ย้ำนะครับว่าการประชุมในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะมีภารกิจหลายอย่างที่มีความสำคัญต่อประเทศ และพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะพรรคการเมืองฝ่ายค้านซึ่งทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลนั้น ก็จะต้องทำงานอย่างหนัก และเข้มข้น เพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลให้เป็นไปตาม ความถูกต้อง และเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศไทยอย่างแท้จริง เรื่องดังกล่าวก็รวมถึงเรื่องไม่ว่าจะเป็นการออกพรบเงินกู้สองล้านล้านนะครับ ซึ่งที่ประชุมพรรคก็ได้ประเมินว่า ขณะนี้เรื่องเงินกู้สองล้านล้านน่าจะเป็นเป้าหมายหลัก ของรัฐบาลในการที่จะ ทำทุกอย่างเพื่อให้การออกพระราชบัญญัติเงินกู้สองล้านล้านนั้นประสบความสำเร็จ ที่พูดว่าอยากให้เงินกู้สองล้านล้านประสบความสำเร็จนั้นก็เพราะว่าอยากให้พี่น้องประชาชนได้จับตาดู ว่าในเงินกู้สองล้านล้านนี้ จะแฝงไปด้วยค่าจ้างบริษัทที่ปรึกษา เป็นอย่างต่ำนะครับปริมาณเงินนั้นสูงถึง หกหมื่น ล้านบาท ดังนั้นที่ประชุมพรรคจึงได้วิเคราะห์ว่าขณะนี้ พรรคเพื่อไทยนั้นกำลังเข้าสู่ สภาวะจนแต้มทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆที่มีความล่มจมลงไปจากโครงการอย่างเช่นจำนำข้าว หรือประชานิยมอื่นๆซึ่งไม่ มนขลังเหมือน ในอดีต ความนิยมของพรรคเพื่อไทยกำลังตกต่ำ เพราะฉะนั้น เราจึงประเมินว่าความต้องการเขาขณะนี้คือตัวเม็ดเงินที่จะเข้ามาในเรื่องของพรบเงินกู้สองล้านล้าน และก็สอดคล้องกับท่าทีของรัฐบาลในขณะนี้นะครับที่ดูเหมือนว่าจะเอาเรื่องของพรบเงินกู้นั้นมาเป็นวาระแรกในการพิจารณา ก่อนเรื่องของการพิจารณาเรื่องรัฐแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ดีหรือเรื่องการออกพรบปรองดองนิรโทษกรรมก็ดี นี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้กำชับให้กับสสทุกท่านนะครับให้ไปศึกษาเตรียมความพร้อมในการที่จะต้องมีการอภิปรายชี้แจงถึงข้อเสียให้กับประชาชนได้เห็นว่า ถ้าเงินกู้สองล้านล้านนั้นได้ผ่านออกไปโดยไม่มีรายละเอียดโครงการ ไม่มีการเขียนรายละเอียดที่ชัดเจน เป็นตัวบทสัญญาถึงประสิทธิภาพประสิทธิผลที่จะได้จากการใช้เงินนั้นผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเงินกู้สองล้านล้านก็อาจจะเป็นอนุสาวรีย์แห่งการทุจริตคอร์รัปชันอีกครั้งหนึ่งของประเทศไทย นี่เป็นประการที่หนึ่งนะครับที่ที่ประชุมพรรคได้กำชับให้ทุกคนนั้นได้ไปเตรียมตัวหาข้อมูลเพื่อนำมาอธิบายกับประชาชน ประการที่สองซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ และผมคิดว่าขณะนี้ สืบเนื่องจากภาวะตกต่ำสุดขีดของรัฐบาลและพรรคเพื่อไทย จากโครงการจำนำข้าว จะเห็นนะครับขณะนี้มีขบวนการบิดเบือนข้อเท็จจริง พยายามที่จะกล่าวหาพรรคประชาธิปัตย์ว่าเป็นต้นเหตุของการที่ทำให้ชาวนานั้นไม่ได้รับผลประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยจากโครงการรับจำนำรวมถึงการใช้มวลชนทั้งแท้ทั้งเทียม มาแสดงตนในการคัดค้านพรรคประชาธิปัตย์จนแม้กระทั่งเมื่อช่วงสายของวันนี้ก็ยังมีกลุ่มคนเสื้อแดงเดินทางมาอยู่ พรรคประชาธิปัตย์จึงได้ประชุมและหารือกันนะครับว่าเรายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า พรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่เงื่อนไขหรือไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้โครงการรับจำนำข้าวนั้นมีอันล่มสลายลงไปหรือต้องเปลี่ยนแปลง ราคารับจำนำพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันอีกครั้งนะครับว่า ถ้ารัฐบาลจะเดินหน้าโครงการรับจำนำข้าวท่านจะต้องรับจำนำข้าวที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททุกเมล็ด ดังนั้นต้องทำความเข้าใจให้กระจ่างกับคนไทยทั้งประเทศนะครับว่านี่คือจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ที่เราไม่เห็นด้วยถ้าพรรคเพื่อไทยจะไปเปลี่ยนแปลงราคาจำนำข้าวที่เคยสัญญาไว้กับประชาชน ประการต่อมาที่ต้องย้ำให้เห็นอีกครั้งก็คือว่าโครงการรับจำนำนำข้าวขณะนี้ที่มันเสียหาย ที่มันเดินต่อไม่ได้เพราะมันขาดทุนมหาศาล และการขาดทุนขึ้นนั้นเกิดจากการดำเนินการของรัฐบาลไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์ เมื่อวานนี้คุณสุภาปิยจิตติรองปลัดกระทรวงการคลังก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่า ตัวเลขขาดทุนการผลิตเออขาดทุนการจำนำข้าวสามฤดูการผลิตคือ ห้าห้า ห้าสี่ทับห้าห้า นาปรัง ห้าห้า และ ห้าห้าทับห้าสิบหก นั้น อยู่ตัวเลขประมาณ สองแสนสองหมื่น ล้าน ไม่ผิดไปจากที่พรรคประชาธิปัตย์เคยได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ ดังนั้นยืนยันอีกครั้งนะครับว่าตัวเลขที่ขาดทุนที่เกิดขึ้นนั้นเป็นตัวเลขจริงและเป็นความล้มเหลวของรัฐบาลหาใช่ความผิดของพรรคประชาธิปัตย์หรือส่วนอื่นใดของสังคมไม่ ประการต่อมาครับการขาดทุนมากมายขนาดนั้น จะไม่ส่งผลเสียหายขนาดนี้ถ้าไม่มีการปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตคอร์รัปชัน และตัวเลขที่เราประเมินว่าขณะนี้มีการทุจริตคอร์รัปชันในโครงการรับจำนำข้าวคือร้อยละหกสิบห้าถึงร้อยละเจ็ดสิบ เงินจะถึงมือเกษตรกรชาวนาเพียงร้อยละสามสิบเท่านั้น นี่คือสาเหตุที่ทำให้โครงการรับจำนำข้าวนั้นสะดุด เพราะเงินจำนวน สองแสนสองหมื่น ล้าน ที่เสียไปในปีที่ผ่านมาถ้ารัฐบาลป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่มีนักการเมืองที่ใกล้ตัวนายกรัฐมนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องนั้น โครงการนี้จะสามารถใช้เม็ดเงินดังกล่าวในการดูแลประชาชนได้ครบ สี่ ปีของอายุรัฐบาล นี่จะเป็นสิ่งที่ต้องประณามนะครับว่าเป็นการเมืองสกปรก ที่ใช้ ประชาชนส่วนหนึ่งมาเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินของนักการเมือง และใช้ประชาชนลูกสมุนของตัวเองอีกกลุ่มหนึ่งมาสร้างภาพกดดันการทำงานของฝ่ายตรวจสอบ เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองนั้นโกงกินได้ต่อไปได้อย่างง่ายหรือคล่องคอมากขึ้น นี่คือการตกต่ำของนักการเมืองที่ไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชน ไม่คำนึงถึงความถูกต้อง และยังเอาประชาชนคนยากจนนั้นมาเป็นตัวประกัน ประชาธิปัตย์ยืนยันอีกครั้ง ว่าเราจะทำงานตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างเต็มที่เข้มข้นต่อไป และการบิดเบือนข้อมูลเหล่านี้จะไม่ส่งผลต่อการทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้าน เราจะเดินหน้าบอกความจริงกับประชาชนต่อไปครับว่าขณะนี้รัฐบาลได้สร้างความเสียหายของ โครงการประชานิยมต่างๆสร้างหนี้ให้กับลูกหลานคนไทยต่อเนื่องหลายสิบปี และยังเอาเงินเหล่านั้นที่เป็นผลการขาดทุนในการดำเนินโครงการประชานิยมไปทุจริตคอร์รัปชันหากินกับพวกพ้อง เพราะฉะนั้นสาเหตุหลักของการ เสียหายจากโครงการจำนำข้าวผมย้ำอีกครั้งนะครับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันและประชาธิปัตย์ไม่ได้ค้านโครงการรับจำนำข้าวถ้าพรรคเพื่อไทยได้สัญญากับประชาชนไว้ ดังนั้นนะครับ ประชาธิปัตย์จะดำเนินการในสองกรณีคือหนึ่ง เราจะดำเนินการทำแถลงการของพรรคประชาธิปัตย์ ยืนยันนะครับว่าโครงการรับจำนำข้าวเป็นโครงการที่เป็น สัญญาประชาคมของพรรคเพื่อไทย ที่ต้องมีการดำเนินการตลอดอายุของรัฐบาลที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททุกเมล็ด ประการที่สองครับประชาธิปัตย์จะชี้ให้เห็นถึง สาเหตุแห่งการขาดทุนมหาศาล ที่เกิดขึ้น จากโครงการรับจำนำข้าว สามครับเราจะชี้ให้เห็นถึง รายได้ที่เพิ่มขึ้นของเกษตรกรซึ่งเป็นเพียงประมาณร้อยละสามสิบของจำนวนเงินที่สูญเสียไป และประการที่สี่ครับเราจะชี้ช่องทางให้เห็นว่าโครงการนี้มีการทุจริตคอร์รัปชันโดยนักการเมืองพ่อค้าโรงสีและผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง แถลงการดังกล่าวจะเป็นแถลงการของพรรคประชาธิปัตย์นะครับซึ่งอยู่ระหว่างการเตรียมที่จะต้องนำออกมาชี้แจงต่อสาธารณะเพื่อไม่ให้รัฐบาลนั้นนำเรื่องนี้ไปบิดเบือนข้อเท็จจริงสร้างความเสียหายต่อประเทศต่อไป ประการต่อมาครับ ขณะนี้ใน โซเชียลมีเดียนะครับมีความพยายามในการที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างเช่นมีการ วาดหรือการเขียนผังล้มข้าวขึ้นมาใน เว็บไซต์ต่างๆและมีบุคลากรของพรรคประชาธิปัตย์นั้นเข้าไปเกี่ยวข้องมากมายซึ่งดูแล้วไม่มีความสอดคล้องเกี่ยวเนื่องหรือมีเหตุผลสนับสนุนแต่อย่างใดเลย ดังนั้นสิ่งที่ประชาธิปัตย์จะทำนอกจากแถลงการณ์ที่ผมได้กราบเรียนเมื่อสักครู่แล้วเราจะทำผังผังล้มข้าวของจริง ออกมาให้ประชาชนได้เห็นนะครับว่าขณะนี้ข้าวไทยที่ประสบความล้มเหลวส่งออกไม่ได้ข้าวเน่าทั้งประเทศสหรัฐไม่ให้นำเข้าข้าวไทย หรือแม้แต่ขณะนี้ชาวนาหลายพื้นที่ไม่มีข้าวเพียงพอที่จะไปจำนำเนื่องจากโรงสีเต็มหมดแล้วนั้น จะเกิดขึ้นเพราะสาเหตุอะไร และใครเป็นต้นเหตุในการกำหนดนโยบายใครคิดใครทำใครกินใครโกง เรื่องนี้จะทำผังล้มข้าวประเทศไทย ฉบับของแท้ ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันทั้งประเทศอีกครั้งหนึ่งเรายืนยันนะครับว่าเราจะไม่ยินยอมให้โครงการรับจำนำข้าวที่มีการโกงกินโดยนักการเมืองเป็นประวัติศาสตร์ประวัติการของประเทศในครั้งนี้ทำร้ายประเทศต่อไป และไม่ว่ารัฐบาลจะทำอย่างไรในการกดดันฝ่ายตรวจสอบ เราก็จะยืนหยัดในการที่จะปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและยืนยันที่จะต้องให้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ประเทศขาดทุนลงไปกับโครงการจำนำข้าวนั้นไปถึงมือพี่น้องเกษตรกร ประการสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของจำนำข้าวซึ่งผมจะฝากไว้นิดนึง ว่า เมื่อวานนี้ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับ ท่านประกาศ จุดยืนการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ท่านต้อง หยุดคิดนะครับว่าสิ่งที่ท่านกระทำทุกวันนี้กับพฤติกรรมของท่านทุกวันนี้ มัน ต่อเนื่องตรงกันและสอดคล้องกันหรือไม่ เพราะสิ่งที่มันประหลาดก็คือว่า ท่านนายกพูดถึงเรื่องการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันไม่ให้เกิดขึ้นนำนำรัฐมนตรีใหม่มาเรียงแถวกัน แต่ในขณะที่โครงการรับจำนำข้าวนี้มีการทุจริตเงินปีที่แล้วไปประมาณอย่างน้อยนะครับ แสนแปดหมื่นล้าน ผมถามว่าท่านนายกได้หันไปมองตรงนั้นบ้างหรือไม่ครับ ท่านนายกจับมือใครดมได้สักนิดไหมครับ หรือว่ามันจับไปแล้วมันอยู่ในครอบครัวตัวเองหรือมันจับไปแล้วมันอยู่คนใกล้ชิด ท่านนายกต้องเลิกเล่นบทบาทที่มันตรงกันข้ามกับพฤติกรรม ผมเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่รับไม่ได้หรอกครับโครงการรับจำนำข้าวขาดทุนมหาศาลทุจริตยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทย ท่านนายกปล่อยปละละเลยแต่มาพูด ทำตัวเองเหมือนประหนึ่งว่า เป็นผู้ที่มือสะอาดเป็นผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชัน ประการที่สองซึ่งผมคิดว่ามันออกจะเป็นแนวขำขันด้วยซ้ำไป ก็คือท่านนายกพูดว่าจะป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน โดยการที่จะเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบ ทั้งๆที่ขณะนี้ปัญหาของท่านนายกปัญหาของทุกฝ่ายที่เขาติตำหนิติเตียนท่านนายกก็คือว่าท่านไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบ และท่านนายกเองก็เดินขณะนี้กำลังจะถูกถอดถอน จากการดำเนินการของฝ่ายค้าน ในเรื่องของการผิดกฎหมายห้าฉบับ และกฎหมายดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชน เรื่องของการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม เรื่องของการเปิดเผยราคากลาง ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับมันเป็นกฎหมายที่เพียงแต่ท่านนายกปฏิบัติตาม ทุกอย่างมันก็จบฮะ วันนี้ท่านนายกไม่ต้องประกาศอะไรเพิ่มเติมไม่ต้องคิดอะไรใหม่ครับ ทำตามกฎหมายของบ้านเมืองที่เขามีอยู่ก่อนที่ท่านจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยพวกผมก็เพียงพอแล้ว แต่วันนี้ท่านนายก บิดเบือนกฎหมายไม่ใช้กฎหมายหลีกเลี่ยงข้อบังคับ แล้วมาประกาศทำให้สวยหรูว่าตัวเองจะปฏิบัติ ให้เป็นตัวอย่างของการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันท่านพูดประเทศไทยพูดประเทศมองโกเลียพูดที่ไหนก็ไม่มีใครเชื่อครับ เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ท่านนายกนั้น สร้างภาพให้ดูดีไปวันๆโดยไม่รู้ว่าตัวเองนั้นพูดอะไรออกมาจากสปีชที่คนอื่นเขาเขียนกำหนดให้ นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับสุดท้ายนิดเดียวนะครับ ผมฝากอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องข้าวกลับไปนิดหนึ่งเมื่อวานนี้คุณยันยงพวงราชนะครับ ท่านได้เป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์แล้วผมแสดงความยินดีด้วยนะครับ ท่านได้พูดออกมาว่าในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาไอ้หกเดือนที่เหลือของปีนี้ครับ จะขายข้าว ได้เงินเข้าประเทศมา ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาท ค่อยๆไปนิดนึงนะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาทในหกเดือน โดยปริมาณข้าวนั้นจะขายได้ประมาณหกล้านตัน นะครับ หกล้านตันได้ เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาทเพราะฉะนั้นตีง่ายๆนะครับหกล้านตันหกเดือนก็คือเดือนละล้านตันล้านตันหารหกหาร เจ็ดหมื่นสองพัน สองพัน ล้านก็เหลือเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท นะครับเพราะฉะนั้นล้านตัน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านก็เท่ากับว่าคุณยันยงจะขายข้าวตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถูกต้องนะครับตามทันนะครับ หกล้านตัน เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาทมีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งตัน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ทีนี้ถามว่าถ้าเราขายข้าวที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทออกไปนอกประเทศ นี่คือราคาขายได้นะครับที่รัฐบาลกำลังจะได้ถามว่าต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ ผมก็ไปดูต้นทุนครับเพราะว่าต้นทุนรับจำนำข้าวเปลือกของเราเนี่ยอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับ ผมใช้ตัวเลขของทางกระทรวงเกษตรนะครับ เมื่อต้นทุนเมื่อสีเป็นข้าวสารแล้ว เราจะมีข้าวสารที่มีต้นทุนตันละ สองหมื่นสามพัน บาท ถ้าคุณยันยงขายไปที่ ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เราจะขาดทุนข้าวในช่วงหกเดือนที่เหลือนี้นะครับ อีกตันละ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาททำให้ประเทศไทยจะสูญเสียเงินจากการขาดทุนขายข้าวครั้งนี้ หกหมื่นหกพัน ล้านบาท ผมก็ต้องถามครับว่าที่ขณะนี้มาพูดกันเก่งนักเก่งหนาว่า จะระบายข้าวเท่านั้นเท่านี้เนี่ย ท่านได้บอกประชาชนไหมครับว่า จะเอาเงินภาษีของเขาไปอุด การขาดทุนในการขายข้าวในแต่ละครั้งอีกจำนวนเท่าไหร่ แล้วขาดทุนครั้งนี้ ถ้า หกหมื่นพัน ล้าน หกหมื่นหกพัน ล้าน นักการเมืองกินอีกนะครับ ก็จะได้เข้ากระเป๋าประมาณ ตามสถิติที่เก็บมาคือร้อยละเจ็ดสิบก็คือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทที่จะเข้ากระเป๋านักการเมืองสบายในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ผมจึงอยากให้ ประชาชนทั้งประเทศได้ตาสว่างนะครับ ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของการกีดกันนโยบายเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของการไม่ช่วยเหลือคนยากจนเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของการขัดขวางรายได้ของชาวนาแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของการขัดขวางการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเป็นการทุจริตครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยตั้งแต่ตั้งประเทศนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมเชิญชวนให้ประชาชนทุกท่านที่ตาสว่าง หันมาร่วมกันคัดค้านนโยบายที่กำลังฆ่าประเทศไทยและชาวนาไทยลงทุกวันนี้ครับขอบคุณครับ ไม่มีคำถามนะครับ
ทำไมไม่ไป ออกอะไรที่เป็นกิจจลักษณะใหญ่ๆอย่างนี้อะไรเรียก
ก็ก็เดี๋ยวแถลงการก็จะออกมาเป็นเป็นเป็นรูปของตัวหนังสือแต่ว่าผังที่เราทำนี่ก็จะเป็นรูปรูปต่างๆให้ดูง่ายๆอยู่แล้ว นะครับรูปลักษณ์ต่างๆก็จะเอาให้ให้ประชาชนเข้าใจง่ายภายในหนึ่งหน้ากระดาษ
แถลงการณ์นี้จะออกได้วันวันไหนคะภายในวัน
ก็ คงไม่คงภายในสัปดาห์นี้ครับคงเรียบร้อยครับ